สวัสดีสามสิบท่านนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ลองปลาร้า ลองปลาร้า กินปลาร้าก็ต้องกินแตงกวากวา
ข้าวเลยลูกลองเอาแล้วพี่อันไหนนะ
หนูจะเอาอะไรเผาหมูไหม ปลาร้าปลาร้าปลาร้า ปลาร้า ปลาย่างนรกปลาร้ามีไหม
ปลาย่างแห้ง
รอรอรอปลาร้า อร่อยหรือเปล่า นรกปลาร้ามีไหมนรกปลาร้า อันไหนนรกปลาร้า ดูก่อนครับ
ตรงนี้เป็นโต๊ะจุดชิมน้ำพริกนะครับใคร
ไหนไหนนรกปลาร้า
ใครมาก็เข้ามาเลือกชิมได้เลยนะครับเราชอบใจแล้วเราก็ค่อยซื้อกันนะครับ
เอาอะไรเผากุ้งหรือปลาสลิด เอาข้าวมาอีกข้าวข้าวข้าว เปิดเลยผักกับเปิดเลย อันนี้จิ้มน้ำปลาหวาน อร่อยไหม เอากุ้งเอากุ้งลองลอง
เออ ดีดีดี
อันไหนนรกปลาร้าเนี่ย มีไหมนรกปลาร้าไปเอามาดิ แต่ปลาร้าใช่ต้องจิ้มน้ำปลาหวานอันนี้
นะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
สามอย่าง ลองเลยค่ะลองเลย นี่นรกปลาร้ามาแล้ว นี่อันนี้อร่อย
สวัสดีครับพี่จันทา
เอาไหนนะ เอาเห็ดสามอย่างเอากี่กระปุก ใช่ใช่
เออเดี๋ยวคนเลยนะ
อันนี้ปลาร้าผัด
เอา
ดูก่อน
เผาแมงดาแป๊บนึงนะเผาแมงดา
ขอมันกุ้งลองลอง ลองให้กล้องเขาดูด้วย ลองให้กล้องเขาดูเลย กินลองเลยไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยนะ
นี่พูดตรงๆเลย
พูดตรงเลยเอาตรงๆเลย
ขาดอะไรพี่
ขาดอะไรไหม
อร่อยแล้ว รสชาติได้แล้ว ถ้าขาดอะไรติได้นะพี่
สวัสดีครับ
นี่มาลองนี่
ติได้เพราะว่ากำลังปรับปรุงกันอยู่ครับ
แค่ชิมน้ำพริกก็อิ่ม
ปลาร้า
อันนั้นปลาร้านรกปลาร้าพี่พี่ไม่กินปลาร้า
แล้วใช่ครับ มีข้าวให้ลูกค้าชิมน้ำพริกด้วยครับ
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอามันนะ เอาลองนี่ลอง บอกตากล้องด้วยว่าเป็นไง เอาตามจริงนะไม่ต้องอวย
ติได้นะพี่ติได้นะ
ไม่ต้องอวยพี่ยาเลยนะบอกเขาเลย
ติชมได้รสชาติปรับปรุงตรงไหนบอกเราเลย
นู่นนู่นกล้องอยู่นู่นหนูบอกเขาเลย
เพราะว่ากำลังปรับปรุงน้ำพริกอยู่ครับ
ปรับปรุงตรงไหนบอกเลยลูก
บอกเลยบอกเลยขาดอะไร
ขาดอะไรพี่อันนี้
ขาดอะไร
เผาปลาร้าปลาหนูอ่ะเผาปลาร้า
ถ้าคนกลางๆเผ็ดน้อยโอเคค่ะ
อันนี้เผ็ดน้อย
ใช่
อันนี้คือน้ำพริกอะไรเมื่อกี้ที่กิน
เผามันกุ้ง
เผามันกุ้งเผ็ดน้อย มันเผ็ดน้อยไปหน่อยใช่ไหมครับ
อ่ะถ้าถ้าสำหรับคนที่
ไม่ไม่เอาข้าวไม่เอาข้าว เอาหนูลองนี่
สำหรับคนที่
กินรสจัด
hardcore หน่อยใช่
หนูชอบเผ็ดใช่ไหม
มันไม่ค่อยเผ็ดอันเนี้ย
เอาหนูชอบเผ็ดหนูลองนี่เอาลอง
อ๋อค่ะ
มันจะมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ด
อันเนี้ยเผ็ด
อันนี้อันนี้น้ำพริกอะไรคะพี่ยา
นรกปลาร้าเอา
แสดงว่าพี่
ค่ะ
หน่อยหน่อยไม่พอ
ชอบเผ็ด
ที่ชอบกินเผ็ด
เอาลอง
อ่านี่นรกปลาร้า
อันเนี้ยคนชอบเผ็ด
กินผักด้วยเลย
เป็นไง
เป็นไงมั่ง
เผ็ดขึ้นไหม
อันนี้เผ็ดจริงไหม
เผ็ด ดี
อ่ามันจะมีแบบมีแบบรสชาติที่เผ็ดกับแบบไม่เผ็ด
ใช่มันมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ด
ลูกค้าเลือกเอา
เราเราถึงมีให้ลูกค้าได้ชิม
ต้องแนะนำเขาด้วยถ้าเป็นนรกปลาร้าจริงๆน้ำปลาหวานอยู่ไหนน้ำปลาหวาน
ปลาหวานหยิบไปแล้วแทนแทนปลาหวานมานี่
นี่น้ำปลาหวานมาจิ้มนี่ จิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มแล้วกินเลย ปลาหวานเอาลอง เอาลองเลยจิ้มเลยจิ้มแล้วกินเลย เอาลองน้ำปลาหวานคนนี้ลองน้ำปลาหวาน หยิบเองไม่หยิบเอง ลองเลยแล้วบอกตากล้องเลยว่าเป็นไง เป็นไง เผ็ด หนูว่าชอบเผ็ดหนูต้องกินอันนี้เลย เอาเลยเอาเลย เป็นไง เป็นไงเผ็ดไหม บอกพี่เอกบอกพี่เอก
อร่อยค่ะ
บอกพี่เอกเลยว่าเป็นไง น่าบอกตากล้องอ่ะ
แซ่บ
แซ่บใช่ไหมสำหรับคนชอบรสเผ็ดเนอะ
แซ่บแล้วใช่ไหมเจอเผ็ดแล้วใช่ไหม
ได้ เป็นไงรสชาติจัดจ้านดีไหมน้ำปลาหวาน บอกเลยอยากให้ปรับอะไรบอกได้เลย
กินน้ำปลาหวานซื้อเลย
นี่มาลองน้ำลายไหลยืนกันอยู่อะ มาลองดูดิ
อร่อยนะอร่อย
เออมาลองเลยน้ำปลาหวานเรา
ไหวครับยังไม่ลอง
ชิมดูอย่าเลือกอย่าอย่าลองฝ่ายเลยนะ
อร่อยอร่อยน้ำปลาหวาน
คิว ซี ด้วยจ้าง คิว ซี มาเลยต่างหาก
ตอนนี้จ้าง คิว ซี ตรวจสอบ
คือพี่ยาเนี่ย ก่อนจะออกมาเป็นน้ำพริกกระปุกเนี่ยมันมีหลายขั้นตอนมาก
แล้วปัญหาที่มันเราเจอมาเมื่อก่อนหน้าที่ว่าเขาว่าไม่อร่อยนี่เป็นเพราะอะไรครับพี่ยา
เพราะว่าพี่ยานะ คือพี่ยาไม่ได้ไปชิมทุกอันไง
ครับ
แต่ทุกวันนี้ก่อนที่จะออกจาก ออกจากกระทะทุกอันพี่ยาต้องชิมหมดทุกกระทะ
อ๋อเมื่อก่อนนี้ปล่อยให้ลูกน้องทำไปโดยไม่ชิม
ใช่พี่ยาคิดว่าแค่จดสูตรให้อ่ะมันก็พอแล้วไงแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้
อ๋อ ครับ อืม
พี่ยาต้องไปเป็น คิว ซี เองทุกขั้นตอน
อืม
แม้กระทั่งขั้นตอนที่หอมกระเทียมมาถึงโรงงานเนี่ยพี่ยาต้องขั้นตอนนั้นพี่ยาต้องเช็คเอง
ครับ อืม
ก็เลยไม่ค่อยได้เห็นพี่ยาอยู่ในตลาดนะ
ครับ เข้าไปโฟกัสที่น้ำพริกแล้ว
อืมใช่แล้วเดี๋ยวนี้เรามีการแบบว่าถ้าจะส่งออกต่างประเทศแล้ว
อ๋อ
รออีกไม่เกินเดือน
ครับ
แปดบาท
ยี่สิบแปด
แต่ถ้าซื้อไปขายห้าสิบกระปุกขึ้นไปยี่สิบห้าบาท
อ๋อห้าสิบกระปุกยี่สิบห้า
ซื้อไปเก็บมาเยอะ เนี่ยเนี่ย แต่ถ้าซื้อ
ขายปลีกยี่สิบแปดบาท
ห้าสิบกระปุกขึ้นไปราคายี่สิบห้าบาท
อันนั้นอันนั้นเป็นกระปุกเล็กเหรอ
แต่มีแต่อีกนะ
แต่
ถ้าซื้อพันกระปุกก็ลดลงมาอีก
โอ
อื้ ม
ลดลงมาอีกห้าร้อยก็ลดลงมาอีก
อืม
อันนี้มาดูเอาเลยถ้าซื้อ ไม่ถึงห้าสิบกระปุกอะยี่สิบแปดบาท แต่ถ้าซื้อห้าสิบกระปุกอะยี่สิบห้าบาทห้าร้อยกระปุกก็ลดลงมาอีกเหลือยี่สิบสามบาท
อืม ครับ
ถ้าซื้อพันกระปุกก็ลดลงมาอีก
อืม
ลดลงมาเรื่อยๆตาม
ครับ
อันนี้คือราคาที่จะต้องมาซื้อที่นี่ใช่ป่ะครับ
เฉพาะที่โรงงานเท่านั้น มาดูเลย ตอนนี้แพ็กเกจเล็กเราเริ่มทยอยออกกันมาแล้วนะเนี่ย
ราคาย่อมเยา
แพ็กเกจเล็ก ราคาปลีกอย่างเดียวไม่มีราคาส่ง
ตอนนี้ไม่มีราคาส่งแล้วในไลฟ์สด
มีแต่ราคาปลีก ถ้าลูกค้าอยากได้ราคาส่งต้องมาที่นี่เท่านั้น
ถ้าลูกค้าอยากเป็นแม่ค้าต้องมารับที่โรงงาน
ถ้าใครอยากเป็นตัวแทนต้องมาที่โรงงานเท่านั้น
ในเอฟในไลฟ์สดไม่ได้แล้ว
เราจะ ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ในไลฟ์สดคือขายปลีกอย่างเดียว นะ
ค่ะ
แต่ถ้าอยากซื้อราคาส่งตัวแทนมาซื้อกับพี่ญาได้เลย มันมี rate ราคาส่งซื้อเยอะยิ่งถูก
ค่ะ
หรือว่าไปซื้อกับตัวแทนของพี่ญาอีกทีนึง
ใช่ ยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูกเนาะ มากันเยอะๆ นรก นรกกากหมู